ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้พี่มีแชทของน้องราเชนมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆนะครับ แชทราเชนก็เป็น FC ช่องพี่นะครับกำลังดูอยู่เลยดูจบไป3รอบพี่ก็บอกว่าดูอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับเขาก็ส่งอันนี้มานะครับอันนี้แอปอะไรครับพี่ทำอะไรได้บ้างพี่มันก็ทักมาถามนะครับ โอเคสุ่มให้หน่อยสิจะรู้ว่ามันล็อกมันบอกว่าแอปนี้ล็อกนะครับพี่ก็สุ่มเพชรฟรีไฟไงพี่ก็ตอบไปว่าแอปนี้คือเพชรสุ่มเพชรฟรีไฟถ้าผมสุ่มคงไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็หายไปสักพักนะครับแล้วก็ส่งมานี่ครับก็ไม่ใช่อะไรนะครับส่งมาอวดนะครับราเชนส่งมาอวดสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับเนี่ยครับจากประวัติสุ่มแค่ครั้งเดียวเองนะครับ10เครดิตได้มา172เพชรนะครับสุ่ม10เครดิตได้172เพชรคุ้มจริงก็พี่บอกแล้วนะครับสุ่มปุ๊บเพชรเข้าปั๊บนะครับมันเข้าจริงครับ5 5 30ได้มา172บอกแล้วราเชนบอกว่าพี่ทำไมพี่ได้เยอะจังมาล็อกหรือเปล่านะครับตัวเองสุ่มแค่10บาทได้มาต้อง172เพชรยังมาถามพี่ว่าทำไมพี่ได้เยอะจังนะครับก็เว็บนี้นะครับเว็บ GOD Like นะครับน้องคนไหนที่อยากสุ่มแบบน้องราเชนนะครับก็มาสุ่มได้นะครับก่อนอื่นต้องเพิ่มเครดิตก่อนนะครับเครดิตก็สามารถทางพร้อมเพย์ True Money Wallet นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับตามที่น้องๆเห็นเลยนะครับก็พี่จะเพิ่มเป็นแบบ True Wallet นะครับง่ายๆนะครับกดคัดลอก Wallet ไปเลยนะครับพี่ก็สุ่มมาเยอะนะครับ50 40นะครับบางครั้งก็ซื้อในส่วนของบัตร Garena นะครับก็ง่ายๆนะครับนี่นะครับคัดลอกไปแล้วก็ไปโอนเลยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับเราก็กรอกหมายเลขอ้างอิงนะครับแล้วก็กดดำเนินรายการเลยนะครับก็สำเร็จแล้วนะครับเครดิตก็วิ่งเข้ามา60บาทแล้วนะครับนี่นะครับก็ให้น้องๆเลือกไปที่สุ่มเพชรฟรีไฟนะครับจากนั้นนะครับก็สุ่มได้เลยนะครับครั้งละ10เครดิตเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าดวงดีก็อาจจะได้เพชรนะครับแบบน้องราเชนนะครับ
Okay.
นี่นะครับ172นะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับน้องราเชนที่น้องราเชนได้10เครดิตนะครับพี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดได้แล้วเราคิดว่าคุ้มนะครับเราก็สามารถหยุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากสุ่มต่อมีเครดิตเหลือก็สุ่มต่อนะครับอาจจะได้แจ็คพอตก็ได้นะครับ พี่ได้มา344 diamond นะครับ ก็สุ่มง่ายๆนะครับถ้าเกิดเราพอแล้วก็พอนะครับเก็บเครดิตไว้สุ่มครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ก็พอได้นะครับ ก็ครั้งนี้ไม่ได้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสุ่มเสร็จเพชรก็เด้งเข้ามาเลยนะครับก็ง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากมาสุ่มก็เว็บ GOD Like นะครับเปิดมายาวนานแล้วนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บนี้
Okay.
ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง
Okay.
SQ5 Channel ของเรานะครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับทั้ง TikTok นะครับ YouTube แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมมาแจกนะครับตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะประกาศผลในเที่ยงคืนวันนี้นะครับคนไหนที่อยากได้แล้วก็อยากรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเที่ยงคืน
Okay.
30 นาทีนี้นะครับห้ามพลาดนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรม 2 กิจกรรมนะครับกิจกรรมที่1นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดระดับตำนาน Booyah Day 2021 นะครับน้องๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่าจะอัปเดตเข้ามาในวันไหนนะครับแน่นอนนะครับคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับน้องๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมอันที่2นะครับจะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในคืนนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟไทยสำหรับชุด Evolution Spirit Overseer นะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของคืนนี้แน่นอนนะครับคนไหนที่อยากเติมเพชรนะครับก็ตอนนี้ยังทันนะครับโปรโมชั่นเมลพาสราคาถูกๆนะครับสำหรับFC นะครับคนไหนที่อยากเติมก็ทักพี่มาได้เลยนะครับมี 200,000 Subscribe ใน TikTok แล้วก็ 70,000 Subscribe ใน YouTube เป็นประกันนะครับน้องก็ไปเช็คเครดิตพี่ได้นะครับแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมอันแรกกันเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมอันแรกที่จะอัปเดตนะครับเป็นในส่วนของชุดระดับตำนานนะครับ Booyah 2021 นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณช่องนี้ก่อนนะครับเกมกุตะนะครับแอมซินแฟบเลยใกล้คลิปกัวอันเจียแสจอมวยเหนื่อยเบนท้ายเบียดเนี่ยก็อันนี้เป็นภาษาเวียดนามนะครับก็ขอบคุณนะครับเกมกูตะนะครับช่อง Channel จากเวียดนามนะครับก็อัปเดตนะครับในส่วนของชุดใหม่มานะครับในส่วนของชุด Booyah 2021 นะครับหรือว่าชุดระดับตำนานนั่นเองนะครับก็คนไหนที่อยากรู้นะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับก็คำตอบนะครับก็คือวันที่ 20 นี้นะครับในส่วนของชุดระดับตำนานจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้นะครับก็เตรียมเพจกันไว้ได้เลยนะครับก็โอเคครับเราไปดูในส่วนของไอเทมนะครับในส่วนของชุดนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับก็เมื่อน้องๆปลดล็อกในส่วนของไอเทมนะครับน้องๆจะได้ทั้งหมด3ท่านะครับสำหรับท่ากลุ่มนะครับแล้วก็ท่าประจำตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าเมื่อน้องได้ MVP นะครับน้องก็จะมีท่าสัญลักษณ์พิเศษนะครับเมื่อใส่ชุดนะครับแล้วก็ ในส่วนของเสื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงนั่นเองนะครับสำหรับชุดนะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้า ทรงผมนะครับแล้วก็ในส่วนของแต่งหน้าแล้วก็หน้ากากนั่นเองนะครับก็ได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับ1ชุดนะครับถ้าน้องปลดล็อกได้นะครับก็สำหรับชุดนี้ก็เหมือนชุดระดับตำนานคอบบ้านะครับ1ชุดมีทั้งหมด4สีนั่นเองนะครับชุดหลักก็จะเป็นในส่วนของชุดสีทองนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับในส่วนของเสื้อนะครับน้องก็จะปลดล็อกตามในส่วนของแรงนะครับเสื้อสีทองนะครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับเสื้อสีม่วงแล้วก็เสื้อสีแดงนั่นเองนะครับนี่ก็เปลี่ยนได้ตามรูปแบบเลยนะครับ ก็เหมือนชุดคอบบ้านั่นเองนะครับแต่คิดว่าในส่วนของชุดระดับตำนาน Booyah 2021 นะครับมันสวยกว่านั่นเองนะครับเพราะว่ารองเท้าก็สวยนะครับในส่วนของแต่งหน้าทรงผมก็สวยไปหมดเลยนะครับนี่ ก็ตามนี้นะครับไปดูในส่วนของท่าทางกันบ้างนะครับในส่วนของท่าทาง ประจำตัวนะครับก็จะเป็นท่านี้นะครับต่อยเตะแล้วก็ Booyah นั่นเองนะครับ ท่านี้เมื่อเราได้ MVP นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นคอบบ้าก็จะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเป็น Booyah ก็จะเป็นท่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของท่าไฟนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดระดับตำนาน Booyah Day 2021 นั่นเองนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 20 นี้นะครับ เพจซื้อขาย ID เกม Free Fire นะครับแอดมินต้านะครับรับซื้อนะครับแล้วก็ขาย ID เกม Free Fire นะครับคนติดตามนะครับ 2,600 กว่าคนนะครับแล้วก็คนที่ถูกใจเพจนะครับ 2,300 กว่าคนนะครับรวมๆก็เกือบ 5,000 คนเลยนะครับก็น่าเชื่อถือนะครับเพจแอดมินต้านะครับรับซื้อขายนะครับ
Okay.
ID เกม Free Fire นะครับไม่โกงไม่เกรียนปลอดภัยนะครับคนไหนที่สนใจก็ทักเพจแอดมินต้าได้เลยนะครับคนไหนที่สนใจก็เลื่อนดูรหัสนะครับที่น้องสนใจแล้วก็ทักไปนะครับนี่นะครับ ID อัพลงเพจทุกวันนะครับมีในส่วนของไอเทม rare ด้วยนะครับแอดมินต้านะครับรับซื้อแล้วก็ขาย ID เกม
Okay.
Free Fire นั่นเองนะครับ ก็โอเคครับเรามาอยู่ในส่วนของตู้สุ่ม Evolution นะครับชุด Spirit Overseer นะครับในส่วนของหัวจิ้งจอกนะครับก็สามพินเขียวนะครับแล้วก็7ลูกแก้วนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับมีในส่วนของทรงผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับก็ในส่วนของชุดผู้ชายนะครับก็หลักๆจะเป็นในส่วนของทรงผมแล้วก็กางเกงนั่นเองนะครับก็ชุดนี้นะครับก็3พินเขียว7ลูกแก้วนั่นเองนะครับสำหรับเซตอสูรเมคาอัคคีของผู้ชายนั่นเองนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับทรงผมแล้วก็กางเกงสุดเท่เลยนะครับไปดูในส่วนของผู้หญิงกันบ้างนะครับเซตเจ้าหญิงเมคาอัคคีนะครับก็ในส่วนของชุดนี้นะครับแนะนำในส่วนของทรงผมสีแดงอันนี้นะครับเพราะว่าสวยมากๆเลยนะครับน้องๆผู้หญิงหลายคนชอบใส่นะครับสำหรับทรงผมอันนี้นะครับถือว่าสวยนะครับแล้วก็ดูแบบหรูหรานะครับในส่วนของเสื้อนะครับก็เกะกะลุงลังนะครับแล้วก็ในส่วนของกระโปรงนั่นเองนะครับถือว่าโอเคใช้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบรองเท้าเกียร์หรือเปล่านะครับของผู้หญิงนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเซตผู้หญิงนะครับชุดเจ้าหญิงเมคาอัคคีนะครับ3พินเขียว7ลูกแก้วนะครับไปดูในส่วนของชุดต่อไปนะครับเป็นในส่วนของชุด อสูรนะครับอสูรเมคานะครับในส่วนของชุดนี้นะครับสอนรามโนหนึ่งนะครับชอบใส่นะครับเมื่อก่อนนะครับในส่วนของทรงผมหัว จิ้งจอกนะครับทรงผมหูจิ้งจอกนะครับแล้วก็ในส่วนของเสื้อนะครับเสื้อก็เกะกะลุงลังนะครับแต่น้องหลายคนอาจจะชื่นชอบนะครับเพราะว่าใส่ตามทูเปอร์ชื่อดังอย่างสอนรามโนหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับนี่กางเกงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
Okay.
แล้วก็ในส่วนของอันสุดท้ายก็เป็นในส่วนของรองเท้านะครับก็มีทั้งหมด4ชิ้นนะครับสำหรับเซตผู้ชายนะครับเซตอสูรเมคานั่นเองนะครับอีกหนึ่งเซตนะครับเป็นในส่วนของเซตเจ้าหญิงเมคานะครับ2พินเขียว5ลูกแก้วนะครับมีทั้งหมด3ชิ้น4ชิ้นนะครับมีส่วนของทรงผมนะครับสีดำก็ตัดกับสีทองได้อย่างลงตัวเลยนะครับไปดูในส่วนของเสื้อกันบ้างนะครับเสื้อก็ตามนี้นะครับคนไหนที่ชอบก็อาจจะใส่นะครับแต่พี่ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงใส่เสื้อเซตนี้นะครับในส่วนของกระโปรงนะครับก็ยังไม่สวยเท่ากับเมฆาอัคคีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ ในส่วนของรองเท้านะครับ ก็โอเคครับเป็นประมาณนี้นะครับไปดูในส่วนของเซตเจ้าหญิงเมคาวารีกันบ้างนะครับในส่วนของทรงผมนะครับพี่ก็แนะนำนะครับสำหรับคนไหนที่งบน้อยนะครับแค่1พินเขียวเท่านั้นเองนะครับก็มาจัดกันได้นะครับ ก็สวยนะครับสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับทรงผมอันนี้นะครับสีชมพูตัดกับสีทองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสื้อนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระโปรงนะครับถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับกระโปรงอันนี้นะครับเพียงแค่1พินเขียวแล้วก็2ลูกแก้วเท่านั้นเองนะครับมาจัดกันได้เลยนะครับก็สำหรับน้องคนไหนที่อยากเติมเพชรราคาถูกๆนะครับแบบเมลพาร์ทนะครับก็มาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นตามนี้แล้วก็เอา 70,000 Subscribe เป็นเดิมพันเลยนะครับก็ไปเช็คเครดิตหน้า Facebook ได้นะครับ ก็มาดูในส่วนของชุดสุดท้ายนะครับ1พินเขียว2ลูกแก้วนะครับสำหรับเซตเมคาวารีนะครับเซตนี้ก็โอเคใช้ได้เลยนะครับน้องคนไหนที่มีงบน้อยๆก็มาจัดกันได้เลยนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมในวันที่ 12 ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรก็ทักพี่มาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 12 นี้นะครับคนไหนที่อยากรู้ว่าหมดกี่เพชรนะครับน้องก็มาดูพี่สุ่มได้นะครับแล้วก็พี่ลงคลิปนะครับแล้วก็จะมีบัตร Garena แจกให้กับคนไหนที่มาเมนแรกด้วยนะครับพร้อมกับแชร์คลิปนี้ลงในกลุ่ม
Okay.
Free Fire นั่นเองนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับพี่ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพราะว่าพี่มีกิจกรรมแจกบัตร Garena แล้วก็แจกเพชรมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับเมลพาร์ทนะครับคนไหนที่สนใจก็ทักพี่มาได้เลยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนะครับตู้สุ่มนะครับ
Okay.
Spirit Overseer นะครับหรือว่าหัวจิ้งจอกนะครับที่จะมาแทนที่นะครับในส่วนของหัวบาวันหรือว่าในส่วนของจันทราสองหน้านั่นเองนะครับคนไหนที่หวังว่าหัวบาวันจะกลับมานะครับปีนี้ก็ไม่กลับมาแล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของตู้สุ่มนะครับ Spirit Overseer ได้กลับมาแทนนั่นเองนะครับก็ผลโหวตแพ้นะครับก็ทำใจนะครับน้องๆรอปีหน้าเลยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับคนไหนที่ชื่นชอบนะครับพี่ก็ฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และที่สำคัญนะครับกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียบมาก็เรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel